สบายดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับผมวันนี้ครับ เอาหัวหันไม้ปลาครับผมพี่น้องเนาะปลาดุกเลี้ยงไว้กับประมาณจัก เดือนกว่าๆครับผมบิ๊กอุยพี่น้อง เอาตาสั่งไปพี่น้องเนาะจิลองตักเบิ้งพี่น้อง ให้คุณพ่อมันตักเบิ้งครับผมว่ามันตัวใหญ่ขนาดไหนจังสีใดบ่ถ้าเบิ้งพี่น้อง เอาสิรอนมาเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผม บิ๊กอุยเลี้ยงกับประมาณจัก กลางเดือนสิงหาครับผม กลางเดือนสิงหามาตอนนี้ก็ประมาณวันที่ยี่สิบ หกกันยาเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผมสิลองสอนเบิ้งพี่น้องว่าตัวมันได้จะขีด นี่จากเอาหัวหารหลายๆพี่น้องหัวหารหลายก่อนครับ หัวหารหลายโอ้คุณพ่อลองสอนมาครับนี่ครับผมโอ้นี่ครับผม นี่ครับผมครับโอ้นี่พี่น้องปลาพี่น้อง กำลังตัวงามได้ได้คุณพ่อสั่งมึงครับผม เอามาสั่งเข่งมึงเพื่อนพ่อนี่ตาสั่งมึงพ่อ ตาสั่งกันสิตาสั่งอยู่ข้างนอกครับผมลองเบิ้ง ผมเลี้ยงได้ประมาณเดือนกว่าพี่น้อง
โอ้ยไปหอย
ครับผม เลี้ยงได้เดือนกว่าครับผมพี่น้องที่ลองสั่งเบิ้งนะพี่น้องเนาะนี่ ตาสั่งเบิ้งครับผมอืมเบิ้งครับผมโอ้ โอ้พี่น้องผมประมาณ ต้องลองจับเบิ้งครับผมประมาณประมาณจักจักโลนะพี่น้องเนาะ แต่ใส่คุณพ่อลองจับใส่ถุงมือเนาะพี่น้องเนาะมาจาก หาหกตัวมันสิได้โลบ่พี่น้องลองเบิ้ง ไอ้สั่งให้พี่ให้น้องเบิ้งครับผมเลี้ยงกับประมาณ เดือนหนึ่งกับสิบหมื่นนะพี่น้องครับผม ปลาดุกบิ๊กอุยครับผมหัวอาหารกับมดประมาณจัก หาโลครับผมโลละสามสิบบาทกับประมาณร้อยห้าสิบครับผมเนี่ย ตั้งสิจับเบิ้งครับพี่น้องจับเบิ้งสั่งเบิ้ง
ใช่ไหม
สั่งเบิ้งครับผมว่า โลหนึ่งสิใส่จักตัวครับผม
อืม เสียวมือเลย
มันจักตัวแล้ว กำลังงามๆครับผม
สี่
หกตัวครับผมลองเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะลองสั่งหกตัวครับผม โอ้หกตัวได้ประมาณสี่ขีดพี่น้องครับผม ได้ประมาณสี่ขีดกับประมาณจัก เจ็ดแปดตัวครับผม เจ็ดแปดตัวกับสี่เครื่องโลครับผม โลหนึ่งกับประมาณจักสิบกว่าตัวครับผมนี่ครับผมกำลังงามพี่น้อง แต่สั่งเป็นตัวกับประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับผมอึบอึบเดี๋ยวจับเบิ้งพี่น้อง
โอเค
นี่ครับผม แต่ตัวหนึ่งกับประมาณจักนี่ครับ
อืม
ตัวละเกือบขีดครับผม กำลังในเดือนเดือนสิบมือพี่น้อง เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้องเลี้ยงไว้อยู่ไว้กินนะพี่น้องเด้อครับผมขอสิปล่อยลงขึ้นพี่น้อง ไปเบิ้งกันครับผมนี่ ให้คุณพรปล่อยลงขึ้นครับผม เดือนประมาณหนึ่งเดือนสักสิบมือครับผมนี่ปลาดุกบิ๊กอุยครับ ถือว่าใหญ่เร็วครับผม หัวอาหารกับถุงละหา มดหาถุงพี่น้องถุงละโล
พอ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 
หาโลกับประมาณร้อยห้าสิบบาทครับผม
เบิ่งสะเต็ม
จับเพิ่งแล้วก็เสียหัวอาหาร ให้กินต่อครับผม ครับผม เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมเดี๋ยวไอ้เบิ้งไปอยู่มีเงี้ยนะพี่น้องลดรายจ่ายในครัวเรือนพี่น้อง ครับผม เดือนหนึ่งครับ ประมาณสิบมือพี่น้อง ก็ได้ประมาณจัก เจ็ดตัวครับผม แปดตัวครึ่งโลพี่น้อง แปดตัวได้ครึ่งโลครับผม โลหนึ่งก็สี่สิบกว่าตัวนะพี่น้องเนาะมันกำลังพอดีพองามพี่น้องเนาะนี่แต่สองเดือนก็ ได้สิลอง สั่งเบิ่งอีกรอบนึงนะพี่น้องเนาะมันได้สองเดือนครับผม เก็บภาพ ทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงไว้อยู่ไว้กินครับผมเลี้ยงปลาดุกครับผม ลดรายจ่ายในครัวเรือนครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ